เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2023 มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ เครื่องบินเล็กเซสนา 206 ลำหนึ่งหายไปจากจอเรดาร์ แล้วก็พุ่งตกลงกลางป่าแอมะซอนของโคลัมเบีย
ครับ เหตุการณ์นั้นน่าเศร้ามาก ผู้ใหญ่3คนเสียชีวิต
แต่ว่าเด็ก 4 คนรอดชีวิต แล้วก็หายตัวไป ซึ่งนี่ไม่ใช่จุดจบของโศกนาฏกรรมนะคะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเอาชีวิตรอดที่แบบเหลือเชื่อมาก นานถึง 40 วันเลย
ใช่ครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องราวของเด็กๆตระกูลมูคูตุย ปฏิบัติการค้นหาที่ไม่ธรรมดา แล้วก็ความจริงที่ซับซ้อนที่ตามมาหลังการช่วยเหลือด้วยค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากหลายที่เลยนะครับ ทั้งรายงานการสืบสวนอุบัติเหตุโดยตรง บทวิเคราะห์เชิงลึก แล้วก็บทความข่าวจากหลายสำนักเลย
ค่ะ คือเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันมีหลายมิติซ้อนกันอยู่เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเด็กหลงป่าธรรมดาธรรมดา แต่ว่าคือมันเริ่มตั้งแต่ความล้มเหลวเชิงระบบ ที่ทำให้เครื่องบินตกเลยด้วยซ้ำไปจนถึงความแข็งแกร่งของวัฒนธรรมชนพื้นเมือง
อืม
ที่กลายมาเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้
แล้วก็ยังมีความท้าทายทางสังคมที่ซับซ้อนมากๆตามมาอีก หลังจากที่กล้องทุกตัวจับจ้องไปที่พวกเขา
ประเด็นนั้นหนักเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ว่าอะไรที่ทำให้เครื่องบินลำนั้นตก
ครับผม เที่ยวบินนี้เป็นของสายการบิน Avialine Charter
ค่ะ เดินทางจากเมืองอาราราคัวรา ไปยังซานโฮเซเดลกวาเวียเร ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญมากๆสำหรับชุมชนที่อยู่ห่างไกลในป่าแอมะซอนเลย
ใช่ครับ บนเครื่องก็จะมีผู้ใหญ่ 3 คน คือนักบิน คุณแม่ของเด็กๆ ชื่อมักดาเลนามูคุตุย แล้วก็มีผู้นำชนพื้นเมืองอีกคน
พร้อมกับลูกๆของเธออีก 4 คน ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองเผ่าฮวิโตโต อายุ 13 ปี 9 ปี 4 ปี แล้วที่น่าทึ่งที่สุดคือมีทารกวัย 11 เดือนอยู่ด้วย
ครับ จากรายงานของหน่วยงานการบินพลเรือนโคลอมเบีย หรือ Aerocivil เนี่ยนะฮะ เขาพบว่านักบินได้แจ้งเหตุฉุกเฉินมาก่อน
อ๋อ แจ้งว่าอะไรคะ
แจ้งว่าเครื่องยนต์ขัดข้องหรือ Engine Failure ก่อนที่เครื่องจะหายไปจากจอเรดาร์ไปเลย
แต่เท่าที่ฟังดูแล้ว มันน่าจะซับซ้อนกว่านั้น
ใช่ครับ พอเจาะลึกลงไปในรายงานจริง ๆ เนี่ย สาเหตุที่แท้จริงมันคือ การขัดจังหวะการไหลของเชื้อเพลิงไปยังเครื่องยนต์ครับ
ฟังดูเหมือนไม่ใช่แค่โชคร้ายหรืออุบัติเหตุธรรมดาเลยนะคะ แต่มันมีสัญญาณเตือนมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าคะ
ชัดเจนเลยครับ มันชี้ไปที่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย ปัจจัยแรกเลยนะ คือมีความเป็นไปได้สูงมากที่เชื้อเพลิงจะปนเปื้อน
ปนเปื้อนนะคะ
ครับ ลองนึกภาพถังน้ำมันที่อาจจะไม่ได้มาตรฐานในสภาพอากาศร้อนชื้นของป่าแอมะซอนดูสิครับ
อืม
อาจจะมีน้ำหรือตะกอนเข้าไปปนเปื้อนได้ พอเชื้อเพลิงมันไม่บริสุทธิ์แล้วถูกปั๊มเข้าไปในเครื่องยนต์ ก็ มันก็เหมือนคนกินอาหารบูดเข้าไปนั่นแหละครับ ระบบมันก็รวนจนดับกลางอากาศได้เลย
ขอแทรกนิดนึงนะคะ การที่เชื้อเพลิงปนเปื้อนในสนามบินนี่ ถือว่าเป็นเรื่องปกติในพื้นที่ห่างไกลแบบนั้นเหรอคะ หรือว่านี่คือความบกพร่องที่ร้ายแรงมาก
ถือว่าร้ายแรงมากครับ แต่ก็น่าเศร้าที่อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับสนามบินเล็ก ๆ ที่ขาดการควบคุมมาตรฐาน
อ๋อ
และที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะ คือเครื่องบินลำนี้เคยประสบอุบัติเหตุมาแล้วในปี 2021
จริงเหรอคะ
ครับ มีข้อสังเกตว่าขั้นตอนการซ่อมบำรุงอาจจะไม่สมบูรณ์ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบเชื้อเพลิงโดยตรงเลยก็ได้ ดังนั้นเนี่ยนี่จึงไม่ใช่แค่ความผิดพลาดของนักบิน แต่มันชี้ไปที่ภาพใหญ่กว่านั้น
ที่เรียกว่าความล้มเหลวเชิงระบบ
ถูกต้องครับ คือความล้มเหลวเชิงระบบในการควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยการบินในพื้นที่ห่างไกล
แปลว่าถ้าจะมองหาบทเรียนสำคัญข้อแรกจากเรื่องนี้ ก็คือ โศกนาฏกรรมแบบนี้ มีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำได้อีก ถ้าโครงสร้างพื้นฐานด้านความปลอดภัยยังถูกละเลยแบบนี้
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องบินลำเดียว
พอเครื่องตกแล้วทุกอย่างน่าจะจบ แต่สำหรับเด็กๆ มันเพิ่งเริ่มต้น พยายามนึกภาพตามแล้วมันบีบคั้นหัวใจมาก โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าแม่ของพวกเขายังไม่เสียชีวิตทันที
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ จากคำให้การของเลสลี่พี่สาวคนโต เธอบอกว่าแม่ของพวกเขารอดชีวิตอยู่กับลูกๆ ได้ประมาณ 4 วัน
4 วันเลยเหรอคะ
ครับ แล้วพ่อของเด็กๆก็มาเล่าทีหลังว่าคำพูดสุดท้ายของแม่คือ พวกหนูไปเถอะ หรือ go away
โอ้โห
เป็นการสั่งให้ลูกๆออกจากซากเครื่องบินเพื่อไปหาทางรอด การตัดสินใจของเลสลี่ที่จะพาน้องๆออกเดินทางเลยเริ่มต้นจากคำสั่งเสียสุดท้ายของแม่นี่แหละครับ เป็นการกระทำที่กล้าหาญมากจริง
พอแม่สั่งเสียแบบนั้น ภาระทั้งหมดก็ตกมาอยู่บนบ่าของเด็กอายุแค่ 13 ที่ต้องดูแลน้องอีก 3 คน ซึ่งหนึ่งในนั้นยังเป็นทารกอยู่เลย แล้วพวกเขาเอาตัวรอดในป่าที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมาได้ยังไงคะ ตั้ง 40 วัน
ๆ คือก่อนอื่นเราต้องเข้าใจบริบทของเด็กๆก่อนครับ พวกเขาเป็นชนพื้นเมืองเผ่าฮุยตะโต
ค่ะ
ซึ่งมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับป่าเมื่อหลายชั่วอายุคนแล้วสำหรับพวกเขาเนี่ยป่าไม่ใช่แค่สถานที่น่ากลัว แต่เป็นบ้าน เป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งยา
ความรู้เหล่านี้คือส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นเลย
ใช่ครับ มันอยู่ในสายเลือดของพวกเขาเลย และในสถานการณ์นี้ ภาวะผู้นำของเลสลี่มูกุตุย เด็กหญิงวัย 13 ปี คือหัวใจสำคัญเลย เธอใช้ประสบการณ์ที่ต้องดูแลน้องๆ เป็นประจำอยู่แล้ว มาปรับใช้ในสถานการณ์ที่บีบคั้นที่สุด
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ พวกเขาทำอะไรกันบ้าง
ทีมกู้ภัยพบหลักฐานที่ยืนยันถึงทักษะของเธอเยอะเลยครับ เขาพบที่พักชั่วคราวที่สร้างจากกิ่งไม้ใบไม้ แสดงให้เห็นว่าเธอรู้จักวิธีสร้างที่กำบังจากฝน จากอากาศที่หนาวตอนกลางคืน
อืม
นอกจากที่พักแล้ว สิ่งที่น่าทึ่งคือการจัดการเรื่องน้ำ ในป่าแอมะซอนถึงจะชื้นแต่การหาแหล่งน้ำสะอาดก็ยาก เลสลี่ใช้วิธีรองน้ำฝนด้วยใบไม้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งสังเกตว่าสัตว์บางชนิดกินผลไม้อะไรเพื่อความปลอดภัย
โหย รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละที่ชี้เป็นชี้ตายได้เลย
ใช่ครับ
แล้วเรื่องอาหารล่ะคะ พวกเขากินอะไรเพื่อประทังชีวิต โดยเฉพาะทารกวัย 11 เดือน นึกภาพไม่ออกเลยว่าจะดูแลยังไง
ในช่วงแรกพวกเขาโชคดีมากที่เจอฟาริยา
ฟารินยา มันคืออะไรคะ
มันเป็นแป้งมันสำปะหลังคั่วแห้งครับ เป็นอาหารพื้นเมืองที่พกมาบนเครื่องบิน มันเลยกลายเป็นแหล่งพลังงานสำคัญในช่วงหลายวันแรกเลย
อ๋อ
แต่พอฟารินยาหมดลง ทีนี้แหละครับ องค์ความรู้ทางนิเวศวิทยาท้องถิ่น หรือ traditional ecological knowledge ก็เข้ามามีบทบาทเต็มที่เลย
ก็คือต้องหาของป่ากินเองแล้ว
ถูกต้องครับ เด็กๆ อาศัยผลไม้ป่าที่พวกเขารู้จัก แล้วก็ได้รับการสอนมาว่ากินได้ไม่เป็นพิษ นี่คือสิ่งที่คนนอกที่ไม่มีความรู้เรื่องป่าไม่มีทางทำได้เลย
มีตัวอย่างไหมคะว่าผลไม้ที่ว่าคืออะไร
มีครับ อย่างเช่นไอวิชู หรือที่เรียกว่า milk tree
Milk tree
ครับ เป็นผลไม้คล้ายๆเสาวรสที่ให้น้ำตาลสูง ให้พลังงานได้ดีมาก แล้วก็มีผลจากต้นปาล์มชื่อ Milk Pesos หรือ Bacaba Palm ที่มีรสชาติมันๆ คล้ายอะโวคาโด
อ๋อ ก็จะได้ไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย
ใช่เลยครับ ความรู้ที่สืบทอดกันมาแบบนี้แหละครับ ที่ช่วยชีวิตเขาเข้าไว้อย่างแท้จริง ส่วนทารกน้อยก็สันนิษฐานว่าพี่ๆคงป้อนน้ำจากผลไม้เหล่านี้กับน้ำฝนเพื่อให้รอดชีวิตครับ
ฟังแล้วน่าทึ่งมาก แต่ก็มีคำถามที่หลายคนสงสัยค่ะ ทำไมการค้นหาถึงใช้เวลานานขนาดนั้น มีรายงานว่าทีมค้นหาเคยเดินผ่านจุดที่เด็กๆ อยู่ในระยะแค่ 20-20 เมตร แต่กลับไม่เจอตัว
คำตอบของเรื่องนี้น่าเศร้าแล้วก็ซับซ้อนมากครับ จากคำให้การของครอบครัวและตัวเด็กๆเองเนี่ย พวกเขากลัวเสียงคนแปลกหน้า
กลัวเหรอคะ
ครับ โดยเฉพาะคนในเครื่องแบบทหาร เพราะครอบครัวของพวกเขาเคยถูกคุกคามจากกลุ่มกองโจรฟาร์กมาก่อน
ฟาร์กนี้ต้องอธิบายเพิ่มนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคย ฟาร์กคือกลุ่มกองกำลังติดอาวุธฝ่ายซ้ายที่ต่อสู้กับรัฐบาลโคลอมเบียมานานหลายสิบปี
ครับ แม้จะมีการลงนามสันติภาพไปแล้ว แต่ในพื้นที่ห่างไกลความขัดแย้งก็ยังคงอยู่
ภาพจำของคนในพื้นที่ที่มีต่อคนในเครื่องแบบเลยอาจจะไม่ใช่ผู้ช่วยเหลือเสมอไป ซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ครอบครัวนี้ต้องหนีมาขึ้นเครื่องบินตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ
ประเด็นนั้นถูกต้องเลยครับ เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงทีมค้นหา หรือแม้กระทั่งเสียงบันทึกของคุณยายที่กองทัพเปิดผ่านลำโพงเนี่ย พวกเขากลับยิ่งวิ่งหนี
อ้าว
ครับ วิ่งหนีแล้วก็ซ่อนตัวให้ลึกเข้าไปในพุ่มไม้ทึบ หรือโพรงไม้ เพราะความกลัวและความสับสน พวกเขาไม่รู้ว่าใครคือมิตร หรือศัตรูในสถานการณ์นั้น
เป็นโศกนาฏกรรมซ้อนโศกนาฏกรรมจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะ พอเด็กๆหายไปแบบนี้ ปฏิบัติการค้นหาครั้งใหญ่ก็เลยเริ่มต้นขึ้น ชื่อเท่มากว่า Operation Hope
ปฏิบัติการแห่งความหวัง
แต่ความน่าสนใจของมันไม่ใช่แค่ขนาดนะคะ แต่มันคือการจับคู่ที่ไม่มีใครคาดคิด ระหว่างกองทัพโคลอมเบียกับเทคโนโลยีล้ำสมัย กับกลุ่มชนพื้นเมืองที่มาพร้อมกับภูมิปัญญาโบราณ สองกลุ่มนี้ในทางประวัติศาสตร์แล้วมีความขัดแย้งกันมาตลอด
เป็นการผสมผสานยุทธวิธีที่ไม่เคยมีมาก่อนจริง ๆ ครับ ฝั่งกองทัพนี่ใช้ทหารหน่วยรบพิเศษกว่า 150 นายเลยนะ
โอ้โห
ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เฮลิคอปเตอร์โปรยใบปลิวแนะนำการเอาตัวรอดเป็นหมื่นใบเลย โปรยกล่องอาหาร แล้วก็อย่างที่เล่าไป คือการเปิดเสียงบันทึกของคุณยายผ่านลำโพงดังกระหึ่มไปทั่วป่า
แต่ในป่าทึบแบบอเมซอนที่เรือนยอดไม้หนาแน่นจนแสงแดดส่องลงมาไม่ถึงพื้น แถม GPS ก็สัญญาณขาดขาดหายหายๆเทคโนโลยีอย่างเดียวคงไม่พอใช่ไหมคะ
ไม่พอแน่นอนครับ และนี่คือจุดที่ภูมิปัญญาของอาสาสมัครชนพื้นเมืองกว่า 90 คน เข้ามามีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย
พวกเขาทำอะไรบ้างคะ
พวกเขามีทักษะการแกะรอยที่ทหารเทียบไม่ได้เลย สามารถมองเห็นร่องรอยเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่คนทั่วไปมองข้าม
เช่น
รอยเท้าจางๆ บนดินชื้น หรือผลไม้ที่เพิ่งถูกกินไปไม่นาน เขารู้จักพืชสมุนไพรที่ช่วยบำรุงกำลังให้ทีมค้นหาทั้งทหารและชนพื้นเมือง และก็สามารถนำทางโดยใช้การสังเกตดวงอาทิตย์ ดวงดาวได้อย่างแม่นยำ
เหมือนกันมันจบกันของสองโลกจริง ๆ แล้วจุดเปลี่ยนของการค้นหาคืออะไรคะ
จุดเปลี่ยนที่น่าทึ่งที่สุดคือ เมื่อการค้นหาทางกายภาพดำเนินไปกว่า 25 วันแล้ว แต่ยังไม่พบตัวเด็กๆ ทีมชนพื้นเมืองก็ตัดสินใจว่า งานของมนุษย์เพียงอย่างเดียวไม่พอแล้ว
แล้วพวกเขาทำยังไงต่อคะ
พวกเขาต้องหันไปพึ่งมิติทางจิตวิญญาณครับ
นั่นคือตอนที่พวกเขาหันไปพึ่งยาเฮ หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันในชื่ออายาวัสกา ซึ่งเป็นเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในพิธีกรรม
ใช่ครับ พวกเขาเชื่อว่ายาเฮจะช่วยเปิดนิมิต แล้วก็ทำให้สามารถสื่อสารกับวิญญาณของป่า หรือที่เขาเรียกว่าดเวนเด
อ๋อ
ซึ่งเชื่อกันว่าอาจจะเป็นผู้ที่ปกป้องหรือซ่อนเด็กๆเอาไว้ ผู้อาวุโสในทีมก็ทำพิธีดื่มยาเฮเพื่อขอนำทาง
และผลเป็นยังไงคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือในวันรุ่งขึ้นหลังจากทำพิธี ทีมค้นหาก็พบเด็กๆในที่สุดครับ
โห
จุดนี้มันยิ่งใหญ่มากนะฮะ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงการยอมรับคุณค่าของความเชื่อ และจิตวิญญาณของชนพื้นเมืองในการแก้ปัญหาระดับชาติอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย
และในเรื่องนี้จะขาดวีรบุรุษสี่ขาไปไม่ได้เลย วิลสัน สุนัขกู้ภัยพันธุ์เบลเยียมมาลินอยส์ที่มีบทบาทสำคัญในการพบร่องรอยของเด็กๆ เป็นตัวแรก
ใช่ครับ แต่น่าเศร้าที่สุดท้ายมันกลับหายตัวไปในป่า
ๆ แล้วก็ไม่ถูกพบอีกเลย พูดถึงวิลสันแล้วก็น่าเสียดายนะคะ เหมือนเป็นวีรบุรุษที่ไม่มีใครได้ขอบคุณอย่างเป็นทางการ กลายเป็นตำนานที่คนโคลอมเบียพูดถึงกันเยอะมาก มีการทำแคมเปญ #LetsGoForWilson ตามหากันอยู่พักใหญ่เลย
จริงครับ เรื่องราวน่าจะจบลงอย่างมีความสุขตรงนั้น ทุกคนได้กลับบ้าน ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง แต่ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมาก
ใช่เลยค่ะ คุณผู้ฟังคงคิดว่านี่คือตอนจบแบบ happy ending แล้ว แต่เบื้องหลังปาฏิหาริย์ที่ทำให้คนทั้งชาติสามัคคีกัน กลับมีความจริงที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ ในขณะที่ประเทศกำลังเฉลิมฉลอง มรสุมลูกใหม่ก็ก่อตัวขึ้นในครอบครัวของเด็ก
ประเด็นที่ตามมาทันทีหลังการช่วยเหลือเลยก็คือ ข้อพิพาทเรื่องสิทธิ์ในการเลี้ยงดูเด็กๆครับ
ๆ อ๋อ
เกิดการต่อสู้ทางกฎหมายที่ดุเดือด ระหว่างมานูเอล ราโนเก้ พ่อของเด็กสองคนเล็ก และพ่อเลี้ยงของสองคนโต กับตายายฝ่ายแม่ของเด็ก
ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้ได้เปิดโปงปัญหาที่ใหญ่และเจ็บปวดกว่านั้น นั่นคือข้อกล่าวหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัว
ครับ ตายายกล่าวหาว่านายราโนเก้ทำร้ายร่างกายแม่ของเด็กที่เสียชีวิตเป็นประจำ ซึ่งอย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ นี่อาจเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ครอบครัวต้องหนีออกจากหมู่บ้านมาขึ้นเครื่องบินลำมรณะตั้งแต่แรก
แล้วเรื่องก็บานปลายไปอีก
ครับ บานปลายไปสู่การดำเนินคดีอาญาเลย ในที่สุดเดือนสิงหาคม 2023 หลังการช่วยเหลือไม่นาน มานูเอล ราโนเกก็ถูกเจ้าหน้าที่บุกเข้าจับกุม
แล้วข้อหาคืออะไรคะ
เขาถูกตั้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศต่อเลสลี่ พี่สาวคนโตด้วยครับ
อะไรนะคะ
ภาพลักษณ์ของพ่อผู้กล้าหาญที่ร่วมเดินเท้าตามหาลูกๆในป่ากับทีมค้นหา ก็พลิกผันไปอย่างสิ้นเชิง กลายเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับสังคมโคลอมเบียมาก
แล้วตอนนี้อนาคตของเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะ พวกเขาอยู่ที่ไหนกับใคร
จากข้อมูลล่าสุดในปี 2024 นะครับ เด็กๆ ทั้ง 4 คนยังคงอยู่ในความดูแลของสถาบันสวัสดิภาพครอบครัวโคลอมเบีย หรือ ICBF
ICBF นี่คือหน่วยงานรัฐใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทำหน้าที่เหมือนกระทรวงพมของบ้านเรา คือมีอำนาจเด็ดขาดในการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ตอนนี้พวกเขาอยู่ในบ้านอุปถัมภ์กำลังฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็รับการบำบัดด้านจิตใจจากบาดแผลที่เกิดขึ้นทั้งหมด
แปลว่ายังไม่มีคำตัดสินสุดท้ายว่าจะให้ใครเป็นผู้ดูแลเหรอคะ
หรือครอบครัวอุปถัมภ์อื่น
โดยให้ความสำคัญกับการปกป้องเด็กๆ ควบคู่ไปกับการรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมฮุยโตโต้ของพวกเขาไว้ด้วย
ใช่ครับ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากและละเอียดอ่อนมาก
ถ้าให้สรุปนะคะ เรื่องราวนี้มันยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่าคำว่าปาฏิหาริย์จริง ๆ มันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของมนุษย์ ที่เกิดจากภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึก ความเป็นผู้นำที่น่าทึ่งของเด็กหญิงวัย 13 ปี
และการร่วมมือที่ไม่น่าเป็นไปได้ระหว่างโลกของทหารกับโลกของชนพื้นเมือง
ค่ะ
และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่า เบื้องหลังเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งชาติ อาจมีความจริงอันเจ็บปวดซ่อนอยู่เสมอ
ปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ความขัดแย้งในพื้นที่ห่างไกล
และความล้มเหลวเชิงโครงสร้างของสังคม ทั้งหมดนี้ยังคงเป็นฉากหลังของเรื่องราวที่สวยงามนี้ครับ
เรื่องราวของเด็กๆ ตระกูลมูคุตุยทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า การเอาชีวิตรอดที่แท้จริงนั้นสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ การรอดพ้นจากอันตรายในป่า อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหม่ในโลกของมนุษย์ ที่มีความท้าทายทางกฎหมายและสังคมที่ซับซ้อนไม่แพ้กันเลย แล้วท้ายที่สุดแล้ว อะไรคือบ้านที่ปลอดภัยสำหรับพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือคำถามที่เราคงต้องขบคิดกันต่อไปค่ะ